เดือดเดือด เอา เอา เอาทำนี่พอพี่น้อง ทำนี่กะ แดงคักแดงตันหมูหนึ่งกิโล ตัดบ่พี่น้องบ่ตัด สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบกับจ่ากวางชาแนลนะครับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้จ่ากวางเอาใส้ตันหมูนะครับมาฝากพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้เทน้ำจิ้มอยู่ข้างล่างพี่น้องผักสองสามอย่างเนาะพี่น้องแนะนำแน่เนาะอันนี้ผักกูดครับได้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เสียงเสียงนี่ผักกูดเนาะเอายับจังนิดนึง คือจังลบๆเนาะเอาแล้วนี่กะ ผักกระเดา ออกแล้วพี่น้อง นี่บ่ได้ซื้อเพิ่นแล้วออกแล้วอยู่ในค่ายออกแล้ว <laughs> อันนี้หมากหมากลิ้นฟ้าพี่น้องครับหมากลิ้นฟ้าเนาะหน่อไม้เนี่ยแล้วก็บักทั่ว เท่านั้นพี่น้องครับ เอา นี่ซีฟู้ดข้างล่างพี่น้อง เทใส่เลยพี่น้องเทน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ เดือดเดือด เอา เอา เอาทำนี่พอพี่น้อง ทำนี่กะ แดงคักแดงแน่ละ แดง <laughs> แดงเดี๋ยวพี่น้องเอามาพี่น้องมา ยาวกับจ่ากวง เอาถั่วงอกใส่จังหน่อยนึงนะ นี่เอาบรรยากาศในสวนนะครับมาฝากพี่น้องพูดสุดๆไกลๆบนคือเขาครับ พูด เขา เอาเขามาฝากแล้วพี่น้อง อืมใส่แบบนี้ จิ้มทีเลยเนาะพี่น้อง อืม จวดคักจวดแน่เด้อบัดพี่น้อง ใส่ตันหมูหนึ่งกิโล ตัดบ่พี่น้องบ่ตัด ผักกระเดาจ่ากวางออกอยู่กลางกองพันพอดีเลยพี่น้อง อืม ผักกูดนี่กินสดๆกระแซบเลยพี่น้องครับ สดๆ อันนี้เป็นผักกูดปลูกครับ ตัดนะพี่น้อง <laughs> ที่เก่าปากยากนึง <laughs> ตัดออกได้เนาะ อืม เป็นกดขวาดเลยพี่น้อง <laughs> ยาวพี่น้อง เดือดเติบพี่น้องครับ แซ่บเติบพี่น้องเอ้ย เลยครับ น้องนงเป็นขี่รถผ่านครับคนบอกว่าแขกรับเชิญบ่พี่น้อง อืม มันจะเป็นประมาณแบบ กรุบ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 พี่น้อง อืม มาแล้วพี่น้องเสียงหัวกระจายข่าว
ก็ดีคนเห็นนะคนเห็นคนนอนที่ไหนนะ มันนอนตอนไหนมา แล้ว ทีเนียสไหมล่ะ นักค้นคว้าของโลก ก็ปกติ มันแล้วคุณไม่ ตื่นขึ้นมายังสดชื่นแจ่มใสคุณลองกินแปะก๊วยทุกเช้าที่เย็นสี่นะครับ ผมใช้อยู่นะครับแปะก๊วยของท่านแปะก๊วยใช้เช้าสองเย็นสอง ไม่มีหน่อยไม่มีหรอก มันทำให้หลับสบายกินกาแฟใส่ด้วยสัก กินกาแฟใส่ด้วยสักที่ ก็ก็ทำให้หลับสบายแล้วสายตาคุณดีขึ้น สายตาเนี่ย ใช่ใช่แล้วสายตาคุณก็ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นไม่ ถ้าคุณตื่นมาไม่เพลียนะ โอ้ไม่มีเลยครับตอนนี้ต้องหลบหลบสุดนะครับตอนนี้ก็ ส่วนมากก็เอาวิดีโอคอลคุยคนไข้อะ ใช่ไหม ไม่ใช่กลัวนะกลัวว่าคนไข้ จะติดเชื้อ วิดีโอคอลเนี่ยยังยังรองศาสตราจารย์เล็กก็เขียนกันนะ ก็ให้คนไข้ที่เป็นผิวหนังไลน์ไปแล้วถ่ายรูปมา ก็เขาก็ทำให้ โอ้คุณอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่ไกลๆคุณจะแค่มาขึ้นรถเมล์ไม่ไม่ใช่คุณมาถึงคุณหายตัวมาเมื่อไหร่ คุณต้องนั่งนั่งรถยนต์มา นั่งแท็กซี่มานั่งรถเมล์มาไปทดสอบขั้นคุณสูงขั้นคุณ นะคุณทดสอบ คุณขั้นคุณอะไรได้แล้วเรียกกลับเรียกกลับ ไม่ได้ มันก็มีความที่เป็นขึ้นเป็นการทดสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ เรากินดูนะฮะคุณถ้าคุณจะขึ้นเรื่องคอ
กินเช้าสองเย็นสองเดี๋ยวจะขอเพิ่มเป็นเช้าสี่
ถ้ามันถ้าคุณมีหูแว่วนะ มันก็จะดีขึ้นภายในสามอาทิตย์ภายในสามเดือนน่าจะจะยุติ นี่เป็นวิชาสติดีนะครับมันอาจจะนี้เป็นอย่างนี้ไม่ไม่วุ่นวายนะฮะ มันก็เลยก่อนที่จะรีบว่ามันจะเอง มันก็จะได้ขาครับเท้าสี่เป็นสี่แล้วก็ยกขาสูงหน่อยเวลานอนนะครับนะ เอาหมอนที่หนุนหัวเนี่ยไปหนุนขาแทนนะง่ายๆแล้วก็เป็นอะไร เป็น เบาหวานความดันไขมันสูงนะฮะ ไอ้โรค เอ็น ซี ดี ทั้งหลายเนี่ย คุณก็จะ
เป็นเบาหวานนะไม่เป็น
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบเก้าครับ
โอ้ไม่มีเบาหวานก็โชคดีแล้วก็มีความดันไหม นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย กินยาคุมตลอดแต่ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดกินยาลดตัวเลขนะครับถ้าเกิดมันไปไปเดินมาสู่ภาวะ hypotension คุณต้องปรึกษาหมอที่ให้ยา
เอาพี่น้องครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้เผ็ดคักแต่ได้พี่น้องเอาเหลือไว้น้อยหนึงเอาไว้ให้ตากล้องเพิ่นน้ำผลมาคือเก่าครับพี่น้องครับเดือดขนาดครับเมนูนี่เนาะเสียงเพลงกัดสิขึ้นแล้วเอาบรรยากาศเขานะครับข้างหลังมาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีๆในโครงการนะครับพี่น้องเสียงเพลงสิขึ้นแล้วพี่น้องครับจ่ากวงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้จ่ากวงโดนๆด้วยครับพี่น้องครับมาพบมาพอครับจ่ากวงใหม่มื่นจ่ากวงเสียวกับเขาวกับน้ำอย่างมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ
ออกเดินทางไกล